สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าของ มายด์ ฟอร์ดออโต้ ทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโออยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไมค์ก็มาแนะนำนะคะ แนวทางการแต่งนะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ มาช่วยกันดูว่ารถคันนี้โหดแค่ไหนดุแค่ไหนนะคะสำหรับรถคันนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Wildtrak เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ เป็นลูกค้าแนะนำนะคะ จากจังหวัดนครนะคะศรีธรรมราชนะคะ อันนี้ก็คือบอกต่อกันมานะคะ บริการดีใส่ใจทุกขั้นตอนต้อง มายด์ ฟอร์ดออโต้ เท่านั้นนะคะ ไม่งั้นจะไม่มีลูกค้าแนะนำต่อเนื่องมาแบบนี้แน่นอนนะคะ ชุดแต่งที่ไมค์ตกแต่งให้กับคุณลูกค้าวันนี้บอกได้เลยว่าโหดดุมากๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะที่เห็นใหญ่ๆโหดๆดุๆคันนี้นะคะไมค์ต้องบอกก่อนนะคะไมค์แปลงทั้งคันให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ แปลงชุดงานแรกเลยนะคะ จะแปลงเป็นชุดงานของ Wide Body ซึ่ง Wide Body เขาจะตีโป่งนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังให้กับคุณลูกค้า เราก็จะทำงานไฟเบอร์ขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ถึง1ถึง2นิ้วได้นะคะ ก็จะทำให้ตัวรถดูบึกบึนแล้วก็ดูใหญ่ยิ่งขึ้น มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นขนาด 4 นิ้วนะคะ เป็นตัวโป่งแบบสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ก็คือลงตัวสุดๆเลย แล้วก็ไฮไลท์อีกหนึ่งตัวนะคะ จะมาพร้อมกับตัวกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะคะสำหรับตัวนี้ก็มีห่วงลากจูงสีแดงให้กับคุณลูกค้า และตัวไฟเราก็จะอัปเกรดนะคะ เข้ามาในชุดงานของ Hamer ก็คือกันชนเหล็กของเรานั่นเอง Wildtrak ไม่ต้องแจ้งก่อนนะคะ ตัวขับเคลื่อน4ล้อเขาจะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หน้านะคะ ให้กับคุณลูกค้าถึง 6 จุด เซ็นเซอร์หลังให้กับคุณลูกค้าถึง 4 จุดด้วยกันเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นทรงของ Raptor จะใส่เป็นตัวฟอนต์ FORD นะคะ เป็นตัวสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ และใส่เป็นไฟยาวนะคะ LED ให้กับคุณลูกค้าถึง 3 ดวงเลยสำหรับบนฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าจะใส่เพิ่มเติมก็คือเป็นตัว Ranger อะคริลิกนะคะ เป็นสีเงินนะคะ ก็คือเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆและอัปเกรดอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ จะมาพร้อมกับตัวไฟหน้า Mustang นะคะ จะใส่เป็นตัวครีบ Mustang ตัว Daylight นะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัววงแหวนนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมพร้อมกับตัว Daily Eye นะคะ สีแดงให้กับคุณลูกค้าด้วย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ารถคันนี้ทำไมดูสูงดูใหญ่นะคะไมค์ก็จะทำการยกหน้า 3 นะคะ หลัง 3 ให้กับคุณลูกค้า ด้วยการเปลี่ยนนะคะ ปีกนกให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะมาเป็นงานของ Profender แล้วก็โช้คของเราก็จะใช้เป็นงานของ Profender เช่นกันนะคะ ตัวนี้ช่วงล่างลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลย ก็คือเราจะดูแลเป็นพิเศษแบบดีเลยนะคะ มาพร้อมกับยางออฟโรดนะคะ ขอบ 20 นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 R20 นะคะ ลายแม็กตัวนี้ก็จะมาเป็นลายใบพัดนะคะ ก็จะเล่นเป็นตัวสีดำขีดแดงนะคะ ออฟลบนะคะจะอยู่ที่ 44 นะคะ ลูกค้าเข้ามาดูลายใกล้ๆได้เลยว่า สวยงามกำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างเราก็อัปเกรดนะคะ เป็นกระจกมองข้างแบบ LED สเต็ปวิ่งแบบนี้เลยค่ะ สวยงามนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวลายสติกเกอร์นะคะ เป็นลายกราฟิกที่ลูกค้าช่วยกันออกแบบนะคะ อันนี้ลูกค้าก็จะเป็นฟาร์มปลานะคะ ชื่อฟาร์มดีนะคะ ก็จะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่ไมค์บอกนะคะ เบอร์โทรติดต่อก็มีให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 0813528110 นะคะ ตัวนี้สามารถติดต่อพี่เขาโดยตรงได้เลยนะคะ ก็คือเป็นฟาร์มปลาที่ใหญ่อยู่ที่จังหวัดนั้นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องชุดแต่งกันนะคะ เขาจะมาพร้อมกับบันไดข้างเหล็กนะคะ ก็จะมาเป็นงานของ Hamer เช่นกัน ตัวนี้แข็งแรงคือรับน้ำหนักได้แบบเป็นร้อยร้อยโลเลยนะคะ ก็บอกได้เลยว่าคันนี้ก็คือ Hamer รอบคันเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะติดตั้งสติกเกอร์เพิ่มเติมนะคะ เป็นพี่ JD นะคะ สวยงามแล้วก็ลงตัวสุดๆเลยสำหรับ roll bar ของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับ roll bar ของ Hamer เช่นกันนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกแล้วก็จะมีไฟตัวนี้ให้กับคุณลูกค้าด้วย ตอนกลางคืนก็จะเห็นชัดหน่อยนะ เรามาดูความโป่งข้างนะคะของด้านหลังกัน เป็นไง อย่างที่ไมค์บอกไหมว่าความโป่งของเขาก็ขึ้นมา 1-2 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับไฟท้าย LED นะคะ สีสโมกนะคะ ทรงเมกาตัวนี้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นสเต็ปของเขา แล้วก็จะมาพร้อมกระบะท้ายนะคะ ตัวชุดครอบนะคะ FORD เป็นตัวสีดำตัดสีแดง ซึ่งเข้ากับตัวกระจังหน้านะคะ ด้านหน้าเลยแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ ก็จะมาเป็นงานของ Hamer เช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ก็อย่างที่ไมค์บอกนะคะ ว่าตัวเซ็นเซอร์ของเขานะคะ มีถึง 4 จุดให้กับคุณลูกค้าห่วงลากจูงสามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ไฟเบรกไฟถอยนะคะ ไฟฉุกเฉินขึ้นหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอยากให้ซูมไปดูใกล้ๆนะคะ ที่เราเปลี่ยนโช้คให้กับคุณลูกค้านะคะอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ลองก้อนเข้าไปให้ด้วย โช้คของเราก็เป็น Profender นะคะ ยกหน้า 3 หลัง 3 อย่างที่ไมค์บอกนะคะ เป็นไงบ้าง สวยโหดดุไหมสำหรับคันนี้ ก็อย่างที่ไมค์บอกนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถนะคะ ติดต่อไมค์ได้เลยที่ 089 นะคะ 2424073 หรือจะเป็นเบอร์พี่บีมนะคะ ที่ 0922763689 นะคะ สามารถติดต่อเรา 2 คนได้เลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ มีที่ มายด์ ฟอร์ดออโต้ เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ